สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ ทำไมเขาเงียบหายไปเลยทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 เขาไม่ได้เป็นอะไรแค่อยากผ่อนคลายบ้าง อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ต้องกังวล คุณทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ดูสุขกายสบายใจกันทั้งคู่ให้เวลาเขาหน่อย เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเอง บางทีมันอาจจะดูราบรื่นเกินไปแล้วทำให้รู้สึกน่าเบื่อ ตัวติดกันเกินไปแล้วเวลาต้องห่างกันบ้างเลยเป็นกังวล ให้พื้นที่ส่วนตัวเขาบ้างจะได้ไม่กดดัน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก กองที่ 2 เขาคงมีปัญหาบางอย่าง หรือมีเหตุผลอย่างอื่นที่ทำให้เขาต้องหาทางแก้ไขอยู่ น่าจะกำลังหาทางหรือปรึกษาขอคำแนะนำจากบางคนอยู่ ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่อาจจะไม่ใหญ่ แต่ก็ส่งผลให้เขาเดือดร้อนโดยต้องใช้เวลากับสิ่งนั้นมากหน่อย จนทำให้เขาหายไปติดต่อลำบากไปบ้าง ลองส่งข้อความทิ้งไว้สื่อถึงความห่วงใยให้กำลังใจเขาหน่อย หรือถามไถ่ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ที่พอจะช่วยได้ เผื่อเขาจะยอมติดต่อกับคุณบ้าง กองที่ 3 เขาคงไปเที่ยวหรือไปไหนสักที่กับคนที่เขารู้จัก คนที่เขาสนิทสนมด้วยหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่คบกันมานาน น่าจะกำลังมีความสุขอยู่ให้เวลาเขาหน่อย ถ้ามีเหตุทะเลาะกันก็ปล่อยให้เขาคิดทบทวนตัวเองไปด้วยเผื่อเขาดีขึ้นจะกลับมา แต่ก็ยังวางใจไม่ได้หรอกเผื่อเขารู้สึกกังวลใจในตัวคุณ ที่หายไปคงอยากสื่อให้รู้ว่าเขามีความกังวลใจการแทงใจอะไรบางอย่าง เลยเลือกที่จะอยู่แบบนั้นไปพักหนึ่งเมื่อพร้อมเดี๋ยวกลับมาเคลียร์เอง ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย AI ทำนายโดยบีทาโร่